สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง FOCUS ถ้อยคำต้นทางของความสำเร็จ ผู้ฟังทุกท่านครับ ครั้งหนึ่งมีการสัมภาษณ์อัครมหาเศรษฐีระดับต้นของโลกสองท่าน นั่นก็คือวอร์เรน บัฟเฟตต์และบิล เกตส์ ซึ่งสองท่านนี้เป็นเพื่อนต่างวัยกันครับ โดยนักข่าวมีการแยกสัมภาษณ์พูดคุย นักข่าวได้ตั้งคำถามว่า หากจะให้ถ้อยคำหรือนิยามหรือแนวทางสู่ความสำเร็จด้วยคำเพียงคำเดียว คำนั้นคิดว่าคืออะไร ทุกท่านครับ ทั้งสองท่านตอบตรงกันแต่ต่างเวลาว่าคำนั้นคือคำว่า FOCUS คำว่า FOCUS นั้นแปลว่าจุดสนใจนะครับ ให้ความสนใจ นั่นหมายถึงว่าหากเราต้องการจะทำอะไรให้ FOCUS มุ่งมั่น ตั้งใจอย่างจริงจัง ด้วยเหตุนี้ครับไม่ว่าผู้ฟังทุกๆท่านจะอยู่ในวิชาชีพใด หากให้ความมุ่งมั่นตั้งใจสนใจอย่างจริงจัง ในบทบาทหน้าที่ของเราย่อมพบกับความสำเร็จในที่สุด คำคำนี้ได้ยินกันมานานนะฮะคำว่า FOCUS ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเล่นกีฬา ประกอบการค้า การทำธุรกิจ จะเป็นนักขาย ผู้บริหาร เกษตรกร เจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐและเอกชน หากเรา FOCUS ในบทบาทและหน้าที่ มีความจริงจังและจริงใจต่อการปฏิบัติ มีความรับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง จึงถือได้ว่าคำคำนี้เป็นต้นทางของความสำเร็จจริงๆครับ ในฐานะที่ผู้พูดเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการสื่อสารหรือภาษา รวมถึงวิชาชีพต่างๆที่ได้ประกอบอยู่นั้น จึงเล็งเห็นแล้วก็ได้สัมผัสแล้วก็ได้พิสูจน์มาแล้วว่าคำคำนี้หากเราปฏิบัติด้วยการซื่อสัตย์ต่อตัวเองใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นตัวโน้มนำ มีวัตถุประสงค์ที่โดดเด่นและเด่นชัด ในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องราวของถ้อยคำที่เป็นภาษาอังกฤษผสมผสานที่จะนำมาแบ่งปันครับ และนี่คือสิ่งดีๆที่ WLDC สร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมด้วยดีเสมอมา และแน่นอนครับ WLDC คือสถาบันผลิตความรู้สู่ปวงชน เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ